เกิดเหตุจรวดของบริษัท
SpaceX rocket exploded in Browns.
SpaceX ระเบิดที่เมืองบราวน์สวิลล์ รัฐเท็กซัส มีวิดีโอที่บันทึกภาพการระเบิดและลูกไฟขนาดใหญ่ได้ SpaceX พบความผิดปกติครั้งใหญ่ที่ Starship ขณะอยู่บนแท่นทดสอบปล่อยจรวด เมื่อเวลาประมาณ 5 ทุ่มของวันที่ 18 มิถุนายน บริษัทแจ้งว่าไม่มีอันตรายใดๆต่อชุมชนใกล้เคียง แต่ขอให้ผู้คนอย่าเข้าใกล้บริเวณดังกล่าว นี่ถือเป็นการทดสอบ Starship ครั้งที่ 10 ของ SpaceX ยานอวกาศของ CEO อีลอน มัสก์ได้รับการออกแบบมาให้ขนส่งทั้งลูกเรือและสินค้าจากโลก โคจรรอบดวงจันทร์และดาวอังคาร จรวดนี้ประกอบด้วยส่วนประกอบ 2 ส่วน โดยส่วน Super Heavy Booster ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์ Raptor จำนวน 33 เครื่อง ซึ่งใช้น้ำมีเทนเหลวและออกซิเจนเหลวที่ถูกทำให้เย็นจัดเป็นเชื้อเพลิง ส่วนยานอวกาศซึ่งเป็นส่วนที่ 2 มีความสูง 171 ฟุตเรียกว่า Starship ทั้งสองส่วนนั้นถูกออกแบบให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมด